โฆษกไทยภักดีจี้กระทรวงศึกษาธิการต้องเด็ดขาด ร้องสอบคณบดีชูสามนิ้ว ร่วมวงก้าวไกล วันนี้ ยี่สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จากกรณีที่พรรคก้าวไกลได้ไปพูดคุยทำกิจกรรมกับนิสิตของมหาวิทยาลัยนเรศวร แล้วมีภาพคณบดีรองคณบดีชูสามนิ้ว แสดงออกเชิงสัญลักษณ์ในมหาวิทยาลัย ด้านนายสุขสันต์แสงสี โฆษกพรรคไทยภักดีได้ออกมาโพสต์เรียกร้องไปยังกระทรวงศึกษาธิการ โดยระบุข้อความผ่านเพจเฟซบุ๊กว่า คนระดับคณบดี รองคณบดี และคณาจารย์ อาการหนักขนาดนี้จะสอนลูกหลานไปในทิศทางใดคงเดาไม่ยาก แหล่งซ่องสุมของขบวนการสามกีบ พวกจ้องล้มล้างการปกครอง ไม่ได้อยู่ในป่าในดงแบบคอมมิวนิสต์สมัยก่อน แต่อยู่ในรั้วมหาวิทยาลัย ในรั้วโรงเรียนเต็มไปหมดแล้ว กระทรวงศึกษาธิการของบ้านเมืองนี้ยังทำงานกันอยู่หรือเปล่า ขบวนการเหล่านี้อาศัยพื้นที่ที่สร้างจากภาษีคนไทยไปปลุกระดมล้างสมอง ให้เกิดความเกลียดชังระหว่างคนไทยด้วยกัน ให้เข้าใจประวัติศาสตร์ชาติกำเนิดตัวเองผิดๆ ออกมาสร้างปัญหามากกว่าเพิ่มพูนปัญญาให้สังคม นี่คือภัยอันตรายมากกว่าข้าศึกศัตรูภายนอกด้วยซ้ำ ล่าสุดม.นเรศวรระดับคณบดีรองคณบดี ออกอาการทั้งชูสามนิ้วใส่เสื้อกุ้ยกุ้ยทำกิจกรรมร่วมกับก้าวไกล มีนักศึกษาเข้าร่วมอาการหนักมากขนาดนี้ กระทรวงศึกษาธิการคิดว่าอาจารย์เหล่านี้จะสอนอะไรให้ลูกหลานเยาวชนรุ่นใหม่ แต่คนพวกนี้คือปลายเหตุ ผมคิดว่าต้นเหตุที่จะต้องทำงานให้จริงจัง เด็ดขาดชัดเจน คือกระทรวงศึกษาธิการและหน่วยงานในสังกัดทั้งหมดต้องร่วมมือกัน ท่านปล่อยให้คนเหล่านี้ซ่องสุมกันจนเลยเถิดมากไปหรือเปล่า ขอร้องให้กระทรวงศึกษาธิการตรวจสอบสิ่งที่เกิดขึ้นโดยเร็ว และขอให้กระทรวงที่ทำหน้าที่สร้างคนมาช่วยชาติ ไม่ใช่สร้างคนมาชังชาติแบบที่เกลื่อนกลาดในรั้วมหาวิทยาลัยเช่นทุกวันนี้ กระทรวงศึกษาธิการต้องมีคำตอบให้สังคม และต้องรับผิดชอบอนาคตของชาติด้วยครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ติดตามข่าวสารได้ที่ Around Thailand.